ไปดูกันที่ศาลเจ้าโคราชนะคะ ก็มีการเร่งทำความสะอาดพร้อมกับนำโคมไฟเต่งหลังค่ะ มาประดับประดานะคะ เพื่อต้อนรับชาวไทยเชื้อสายจีน เดินทางมากราบไหว้ขอพรเทพเจ้าในเทศกาลตรุษจีนปีนี้ค่ะ บรรยากาศเทศกาลตรุษจีนนะคะ ก็มีการขยับเข้ามาใกล้แล้วนะคะศาลเจ้าต่างๆในเขตเทศบาลนครนครราชสีมา ก็มีการเร่งนำเอาโคมไฟเต็งลังมาประดับตกแต่งพร้อมทำความสะอาดตกแต่งสถานที่สวยงาม เป็นสถานที่ที่จะอัญเชิญเทพเจ้ามาจัดตั้ง ให้คนไทยเชื้อสายจีนเตรียมมากราบไหว้ขอพรกัน เพื่อความเป็นสิริมงคลในช่วงเทศกาลตรุษจีนที่ใกล้เข้ามาถึงแล้ว ก็ทำให้บรรยากาศในตัวเมืองโคราช ช่วงนี้จะดูคึกคักเต็มไปด้วยโคมไฟสีแดง แล้วก็ป้ายประดับประดา ชวนให้มาร่วมเทศกาลตรุษจีนกันนะคะ โดยนายธงชัยใจอารีผู้ดูแลศาลเจ้าค่ะ ก็บอกว่าคาดว่าบรรยากาศเทศกาลตรุษจีนปีนี้น่าจะคึกคักไม่แพ้ปีก่อนๆนะคะ หรืออาจจะคึกคักมากกว่า ซึ่งทางศาลเจ้าค่ะ ก็มีการประดับโคมไฟหลากหลายสีสันกว่า 200 ดวง เพื่อสร้างความสวยงามตระการตากับผู้คนที่เข้ามากราบไหว้สักการะขอพรองค์เทพเจ้า โดยภายในศาลเจ้านะคะ ก็มีการจัดกิจกรรมค่ะ แล้วก็มีการละเล่นเหมือนทุกๆปีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงงิ้ว การฉายภาพยนตร์จีนนะคะ ในขณะที่ร้านค้าร้านอาหารอย่างเช่นร้านติ๋มนมสด ตำบลในเมือง อำเภอเมืองนครราชสีมา ก็มีการตกแต่งร้านอย่างสวยงามค่ะ เป็นธีมตรุษจีนนะคะ เพราะว่าบริเวณหน้าร้านเขามีการประดับประดาไปด้วยโคมเต็งลังเหมือนกัน แล้วก็มีโคมไฟมังกรสีแดง สวยสดงดงามค่ะ ก็เน้นสีแดงกันทั้งร้านเลยนะคะ เพื่อต้อนรับเทศกาลตรุษจีนปี 2566 ภายในร้านค่ะก็มีเมนูยอดฮิตนะคะ อย่างเช่นขนมปังปิ้งเตาถ่านที่ใครมาถึงต้องลองเลยค่ะ โดยร้านเปิดบริการทุกวันนะคะ ตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกาค่ะ ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะคะ ที่คุณผู้ชมอาจจะเดินทางไปท่องเที่ยวกันในช่วงเทศกาลตรุษจีน แล้วก็ถ่ายรูปสวยๆกันในธีมตรุษจีนกันนะคะ